คือระบบเขาเป็นจะแบบว่าสำหรับสายขี้เกียจเราช่วยทิ้งขยะแทนคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันก่อนนานาเข้าไปดูในแอปแอปหนึ่งนะคะแล้วก็เห็นเขาโฆษณาอะไรเงี้ยค่ะในเกาหลีเนี่ยเขาจะมีการแยกขยะถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นถ้าเราใช้พลาสติกเนี่ยเราก็จะต้องไปแยกพลาสติกขยะอาหารเราก็จะต้องซื้อถุงขยะอาหารต่างหากมาเพื่อที่จะทิ้งเศษอาหารในถุงขยะนะคะแล้วก็จะมีถุงแบบใช้ทั่วไปเช่นแบบทิชชู่หรือว่าอะไรทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็จะต้องเป็นใช้ถุงสีขาวนะคะกระดาษหรือว่าแก้วหรือแบตเตอรี่หรืออะไรเงี้ยทุกอย่างเราจะต้องแยกหมดเลยนะคะถ้าไม่แยกเนี่ยแล้วทาง ซี ซี ที วี เขาจับได้หรือว่ามีคนจับได้เนี่ยเขาก็จะส่งใบให้เราไปเสียค่าปรับนะคะซึ่งมีจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะระบบเขาเป็นจะแบบว่าสำหรับสายขี้เกียจเราช่วยทิ้งขยะแทนคุณอะไรเงี้ยค่ะสมมติเราลงทะเบียนไปอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ถุงพลาสติกเรามาแล้วเป็นถุงสีดำนะคะเราสามารถทิ้งทุกอย่างในนั้นได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกกระดาษอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะมารับไปนะคะแล้วก็ไปแยกขยะให้เรานะคะแต่ถามว่าค่าบริการเท่าไหร่นะไม่ได้ถามนะคะมันแปลกใหม่มากเขาบอกว่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินนะไม่แน่ใจว่าจะมีคนใช้บริการเยอะไหมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ได้ค่ะเราก็ถือถุงไปแล้วก็แยกขยะข้างล่างเสร็จแล้วแล้วแต่ถามว่ามีธุรกิจแบบนี้ด้วยใครเคยเห็นแอดแบบนี้ไหมเดี๋ยวนะให้ดูนะคะ ใครคิดยังไงกับแบบอย่างนี้มั่งคะแล้วปกติการทิ้งขยะในเกาหลีเนี่ยยากไหมนาว่าก็ไม่ยากนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ